โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy แล้วก็ข้างหลังก็พี่ขวัญเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนไหม
อ้าวทำไมเขามีหัวเขาอีกตัวหนึ่งไม่เหมือนเธอไม่ได้ทำทำขนตาเขา
เออก็ผมมันยาวไงเธอไม่ได้ไปตัดผมนานไงผมก็เลยบังขนตาเธอไปแล้วเข้าใจปะ เอ
<sighs>
อเราทำแบบสมจริงอะ <laughs>
ทำไมอ้วนจังวะ
อะไรใครอ้วนอ๋อเธอเหรอผมไงผมออกข้างผมออกข้างนี่ผมออกข้าง
เนี่ย ไม่เนี่ย อ๋อ
ผมหนา
ผมเยอะผมเยอะผมเยอะโอ้โห
ใครว่าเธออ้วนไม่มีพี่ขวัญอ้วนที่ไหนไม่เคยไม่เคยอ้วนเลยจริงพี่ขวัญอะไม่อ้วนสักนิดนึงจริงเลยนะ
<chuckles>
อะไร วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเปิด Lucky Block Fems นะครับผมซึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ถ้าตัดตัว S ออกไปเนี่ยมันจะแปลว่า female อ่ะผู้หญิงอ่ะเออ feminist อะรู้จักไหม
อืมโอเคโอเค I get it
เออนั่นแหละแต่ว่าถ้ามีตัว S เนี่ยไม่รู้นะ <laughs> ว่าแปลว่าอะไรพี่ก็เลยทำหน้าพี่ขวัญแม่มเลยนะฮะซึ่งก็เป็นพี่ขวัญที่ไม่ค่อยเห่มือนพี่ขวัญเท่าไหร่
โคตรแย <gasps> Oh my god
เพราะพี่ขวัญตัวจริงอะอ้วนกว่านี้
Oh my god I'm blind I'm มองไม่เห็น
อะไรอะ ซามูเอลแอปเปิลคืออะไรวะ
นั่นก็คือ Apple ไงล่ะคะ
ฮึ
วู้
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
ว้าว Some are smart
เมเทโอ
Some are smart
อ้า
ไปไหนวะน่ะ แย่ว่ะโอเคขอลองดาบหน่อย
เฮ้ยลองไกล
ลองดาบหน่อย
ๆลองไกลๆ
ไกลไกลพอแล้วโหดาบแค่เจ็บเฉยๆแต่ว่า
โอ้ย ก็ตาย
แค่ตายเฉยๆ
แค่เจ็บเฉยๆเจ็บบ้านเธอเรียกเจ็บเหรอแค่นี้เรียกเจ็บเหรอฮะ
ใช่ก็แค่ตายเฉยๆพูดผิด เออหุยเขาได้เล่นแล้วนะโอเคไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะคะ
เขาได้แอปเปิลอ่ะ
อู้ดาบ damage สองล้าน
เฮ้ย
เขาก็ได้ Apple Flame โอ พี มาเหมือนกันล่ะ
อื
เออ
ม เอออันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่มีธนูอยากได้ลูกธนูบ้าง
Fix Die First Felix Felix อะไรสักอย่างเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ เฮ้ยรองเท้าก็มาจังหวะนี้
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
หุ้ย chili มีพริกด้วย
แปลกตรงไหนมีพริก
chili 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 นี่ไงเธออยากกินพริกเหรอ นี่
ใครบอก เฮ้อ
อ๋อจบละ
เฮ้อเฮ้อวู้ วู้ วู้ วู
ขุด้ไม่ได้นะบล็อกนั้นมันถือว่าเป็นบล็อกไอ้นั่นขุดไม่ได้
อะไรมันไม่ได้อยู่ในดินนะ
ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้
โปรเจกต์ใครโปรเจกต์ใคร
<laughs> โอ้ยเจ๊เข้า
ว้าดาบเก้าร้อย damage ขุดนะจ๊ะขุดนะจ๊ะขุดนะจ๊ะ
จ้า
แต่อันนั้นฝั่งในดินขุดไม่ได้อันนี้อยู่บนดิน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ขุดได้เหมือนกัน
<laughs>
พอดีว่าได้เหมือนกันนี่หว่า
แล้วได้เท่าเขาหรือเปล่าดีกว่า ว้า
อ้าวแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ได้ดาบของโหดเต็ม
ว เฮ้ยอะไรอ่ะ กูติดสโลตายดีกว่า
เออ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยลอยไปไหนอะเอาไปตายได้ไงอะ
ฮึฮึ
ทำไมไม่ตายอะ
พี
ฮะ
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะ
เธอแกล้งเขาอ่ะ
เฮ้ย
อ้า
ทำไมทำไมทำไมเธอไม่ตายอะเมื่อกี้
อย่า ก็เขาไม่ตายโอ๊ย
<laughs>
แย่ว่ะ
เฮ้ยลอยโคตรไกลอะ
แย่ว่ะ
ไม่สะใจว่ะไม่สะใจว่ะไม่ระเบิดแบบสะใจดีอะอะไรอะ destroy someone <laughs>
อย่าให้ผมได้บ้างนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งทำเก็บก่อน
ทำอะไร ผมทำอะไร ผมพูดของ
เอาก็จะดีทอยอะไรของคุณน่ะโอ้
ผมแค่อ่านโอ้ย
ยมันเตอร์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 
โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมไม่ แล้วทำไมไม่
ปิดสิ วิดาบอีกแล้ว
ผมได้เสื้อเกราะอะไรมาซามูเอล
ว้า ว
อุ๊ยดาบแบบเพียวขวัญนี่นะโอ้มันบุบมิบว่าดาบที่มันสองล้านกว่าอะไรล้านเนี่ยมันบุบมิบไม่พูดว่าได้แหละ
What the อ้า อยู่ไหน
แค่ไหนไปไหนอะ กี้ได้ยินเสียงเหมือนวาร์ปแล้วก็หายไปอ๋อเออเอ้า เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เคเอ็นไปไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ฉันอยู่ไหนเนี่ย
เฮทับคิวสิ
พีพี เอ้าเขาค้างไปแล้วอ่ะ
ค้าเหมือนกันน่ะ เก็บพี่ขวัญกลับมาแล้วนะครับเซิร์ฟค้างไปแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันมีอะไรสักอย่างที่พี่ขวัญเก็บแล้วมันก็ทำให้พี่ขวัญวาร์ปไปเรื่อยๆแล้วก็มัน generate ไม่ทันแล้วมันก็ค้างนั่นเองนะฮะ
เย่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  เย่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 ใช่ใช่ใช่แย่จังเลย
เพียงแค่พี่ขวัญทิ้งลงไปมันก็แบบกลับมาเหมือนเดิมแหละ
Oh my
เฮ้ย <coughs> ลืมไปมังกรไม่หายนี่นะ
ดามังกือมังกือ
เจอกันไอ้มังกร ตีแน่
หดกันแล้วนะ ตีทีเดียวมังกรไปหวันเลยเหรอ
ไม่เก่งจริงอย่ามาห้าวแถวนี้เข้าใจป่ะไอ้น้อง
หดกันแล้วแล้วนะโอ้ลูกมันเพียบเลยเธอไปฆ่ามันอ้า
โอ้โห อ๋อ
<laughs> เธอไปฆ่ามันไข่มันเพียบเลย
ไข่ได้ครับผมใช่ไหมครับ เอ้ย ก็แค่ไข่อะผมก็มีไข่อะ
เอ้ย
ต่อไปครับเราจะได้อะไรนะครับโบะ อ้าว โบะ
Why base rocks base rock
พูดอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรนะ พูด
base rocks base rock
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
Why
เออ
อืม
เฮ้ยทำไมเรายิงเธอแล้วเรากระเด็นด้วยวะ
ก็แสดงว่าเธอต้องใช้ดี
ตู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 ได้ทองมาแล้วว้าว
ๆเอา what the heck
ว้าว
ขี้เหรอ
โอ้ย เป็นไร โอ้ยเจเอ็นถอดกางเกง
โอ้ยเธอเก็บดาบเขาไป
เจนถอดกางเกง
เอาดาบเขามา
ตัว
<laughs> เป็นไงล่ะเหมือนตอนเธอแกล้งเขาแหละ
พูดมากนะ เธอเปิดหมดแล้วเหรอ
อืม
เขาเหลืออีกหก เอ้ย
<laughs> อุ๊ย ตายเฉย <laughs> วายไอ้กะ
ก็คนเขาไม่ได้ใส่ชุดอะ
วายไอ้กะ วายไอ้กะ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 
ไอ้อ้วน ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อได้อะไรได้อะไรเยี่ยมยอดไปเลยยูฮู สองกล่องสุดท้ายอุ๊ยอ้าวอุ๊ยธนูแบบใหม่
ก็มาดีครับ
ซามูเอลบอลวูฮูฮูฮู ฮู
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจะเลิกทำร้ายผม
ยิงอย่างรัว
อ่าขี้โกงอ่ะไม่อยากรู้อันนี้คืออะไร
ถามใจอู
อ๋อไม่กิน
้
ไหนมาดูซิคนน่ะมีเพชรเท่าไหร่
มีเป็นล้านมีเป็นล้านอ่ะผมบอกเลยผมบอกเลย
มีแร่เท่าไหร่คนกากากอ่ะคนกากากชื่อว่า uke-uke อ่ะ
ผมรวยอ่ะผมบอกแค่นี้นะผมรวยมากผมเนี่ย
ไหนงัดออกมาโชว์ดี
มหาเศรษฐีดูไบ
งัดออกมาโชว์
งัดอะไร
งัดออกมาโชว์
งัดอะไร
ก็งัดเพชรที่คุณมีออกมาโชว์
ใช่แล้ว ใช่แล้วผมมันรวยกว่าเยอะ
ว้ายผมชนะว่ะ เฮ้ย
อะไรเออ
แล้วเพชรผมไปทำไม
<laughs> เอาไปนว่าพี่ขวัญชนะใช่พี่ขวัญชนะทุกคน
ผมชนะใช่ไหม แหม
เฮ้ยเขาชนะอีกแล้วว่าอะไรกันครับนี่น้องๆมันไม่จริงใช่ไหมมันไม่จริง
พวกคนมันเก่งอะ
เฮ้ยคนมันแบบขี้โมขี้หมาว่ะ เฮ้ยผมลืม
ขี้เหม็น
ผมลืมกางเกงอ่ะ
โอเคขี้เหม็น
เฮ้ยมีกางเกงผม drop อยู่โอเค
โอเคขี้เหม็นแหละทุกคนละ
ใช้ได้ เกงไรก็ใช้ได้ทั้งนั้นละอ่ะมาครบละ
วิดาบมันดุเกินนะไม่รู้จะใช้ดาบไหนเลยอ่ะ
เอ้ยเรื่องมาก เรื่องมากก็ไม่ต้องใช้
ใช้ดาบสองล้านตีโอเคไปเลยเนาะจบจบ
เรื่องมากก็ไม่ต้องใช้
ใช่ไหมใช้ดาบสองล้านตีให้โอเคตายไปเลยจบจบ
เรื่องมากก็ไม่ต้องใช้ แน่จริงอย่าเพิ่งใช้ดาบตีดิ
อ่าใช้ยิงปืนกันก่อนเหรอ
ใช่
ชิบไก่แล้วไม่มีอะไรเลยนี่ดิตอนเนี้ย
อ้าว ไม่ได้
อ๋อมีธนูขาดหมวกอ่ะ
อ้าว งงเลย
อะไร
ปลายาเมื่อกี้แล้วหลอดหัวใจหายแล้วกระโดดทีเดียวตายคืองงเลย
นี่ไงเราได้หมวกแล้วทุกคน
พร้อมอะยังอาดิต
อะไรนะแป๊บนึงนะขอเฮ้ยใส่หมวกแดงด้วย
ขออะไร ไม่ให้ขอ
นี่อ่ะพร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมที่จะตายแล้วใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขาหาอะไรไม่เจอสักอย่างอ่ะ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 มาแล้วใช่ไหม
โดบก่อน
พร้อมแล้วนะ
อืม
สา
อืม
มสองหนึ่ง เริ่มได้วู้ฮู้
เขามีแต่อันเนี้ยไอ้ยไม่ต้องมาปายาใส่เขาเลย
อู้
ไม่ยอมให้ปลาหรอกไอ้อ้วนไหนอย่าบอกแล้วว่าจะใช้ดาบอ่ะ
แค่ถือให้มันวิ่งเร็ว
หรอ อ้าวยิงไม่โดนเลยโอ๊ยชิบหายแล้วไหนเนี่ย
ว้าวโอ้ย โอ้ย
โอ๊ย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 
ปูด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 มาแล้ว
ปรูดว้า
เอ้ย อ้า
โดนเหรอโดนแดงเหรอ
เธอโดนตัวเองหรือ
ไม่เขาไม่ได้ปาโดนตัวเอง
เคสอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยชุดเธอสะท้อนเหรอ
โอ้ยตาบอดมองไม่เห็น
<laughs> สวยแล้วนะโอ๊ยเธอยิงอะไรของเธอเนี่ย ปาใส่เคแป๊บ
ไม่รู้
เอ๊ะอ้าวโดนตัวเองเฉยคืออะไรครับเนี่ย
เคสอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยมองไม่เห็นน่ะ
นี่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 หันหันหน้าอ่ะเห็นไหม
โอ้ยมองไม่เห็นน่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เขาอยู่หน้าเธอเลย
ไหน
นี่หน้าเธอเลย
เราใกล้ไป
เอ้าต้องไกลๆขนาดไหนละหายแล้วนี่
ตรงนี้ดิมันก็ตีกันแต่ไม่ตาเอ้ยไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันมืดแบบเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่เขาน่าจะโดนยามากกว่า
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันมืดแบบมืดตื้อเลย
แต่ยามันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเห็นเลย อุ๊ยทำไมเธอกอดแตกอะเมื่อกี้
อะไร <gasps>
<laughs> เขาแค่มือต่อยเองนะ
เธอใช้อะไรตีเขา
ทำไมเขาเดินไม่ได้อะ โอ้ยเกาะเขาก็แตกด้วยว่ะ
ไม่ใช่เธอหมดแล้วเธอเหลือแค่หมวกแล้ว ไอ้แล้วทำไมยาเสกเขาเขาจะใช้ดาบอ่ะ <laughs> <laughs> ยังไงครับเนี่ย คุณก็ตายนะครับ
จะตายก่อนไง
ไม่เกี่ยวครับ
โอเคงั้นเราเริ่มใหม่ด้วยการต่อสู้กับของที่เหลือเราสามารถกินยาได้
เอ้าเคแม่งโกงว่ะเหลือยาไว้กินเนี่ย
มีแค่นี้เองแล้วเราสามารถใส่ชุดไหมเราจะใส่ชุดไหม
อ่ะอ่ะมา เว้ย อืม ก็ต้องใส่ชุดที่มีอยู่อะ
ได้มีแค่นี้แหละ
เพราะว่าไม่ใส่เพิ่มแล้วเขาเหลือไว้แค่
โอเคปะสามสองหนึ่งอืม อื
เฮ้ย
ม
ของปลาเขาเยอะจังเลยจะใช้ดาบแล้วนะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เอ
อืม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 
โอ้ย
ก็มาดีครับวิวิมีคนตก มีคนตกตีก่อนได้เปรียบนี่แหละตีก่อนได้เปรี
โอ้ ยตีแล้วของมันสลับอ่ะ
ย บ
โอ้
<laughs> ก็ดาบเดียวกันหนีได้ค่ะ
ย เอ๋
เออสลับจริงด้วยใช่ไงก็ตีก่อนได้เปรียบไง <laughs> ชนะอีกแล้วเหรอ
เอ๋ โอ้ ยคนเย่ วิวน้อยอีกแล้วกู
<laughs> เก่งเกินล่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บายบาย
นี่แหละ
โอ้ย